โอ้แล้วข้าวดีมากเลยหุงได้ดีมากเลยใส่น้ำพอดีเลยผม อร่อยมากลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย นี่ผมก็ได้ทำการหุงข้าวไว้นะครับเพราะว่าเราก็จะไปทำกับข้าวนะครับแล้วเราทำกับข้าวเสร็จปุ๊บข้าวเราก็จะได้สุกพอดีนะครับเราก็จะได้กินข้าวร้อนๆนะครับ คือว่าวันนี้ผมจะทำการทอดปลานะเพราะว่าปลาผมได้ทำการหมักไว้แล้วนะครับผมก็เลยจะวันนี้ผมจะทำการทอดปลานะครับนี่ปลานิลนะครับ ทอดกรอบๆนะครับผม ระหว่างที่เรารอปลาทอดนะครับเราก็มาทำน้ำจิ้มต่อกันเลยนะครับทุกคนนี่ เราได้ผักชีนะครับจะได้กลิ่นหอมๆนะครับ เดี๋ยวเราให้อีกฝั่งหนึ่งแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยพลิกทีเดียวนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่ติดกระทะนะครับปลานิลถ้าทอดไม่ดีก็จะติดกระทะนะครับทุกคนนี่ กรอบๆครับผม เนี่ยครับผมกรอบๆแห้งๆนะครับผมทุกคนดูแต่ว่ากรอบๆแห้งๆนะครับผมตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนดูปลากรอบๆนะครับแล้วก็จะมีแตงกวาหน่อยครับจะได้กิน อร่อยมากขึ้นนะครับนี่แล้วก็ด้วยข้าวสวยร้อนๆได้ผมได้ทำการหุงเองด้วยนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับทุกคนนะครับนี่ดู นี่กรอบๆอาหารมื้อนี้ครับผม ว้าว นี่ครับทุกคนดูข้าวสวยร้อนๆผมได้ทำการหุงเองนะครับ หอมอร่อยมากเนี่ยดูปลาทุกคน ปลาโคตรน่ากินเลยครับ ปลากินมากนี่ไง ดูคนดูดิ กรอบมาก ผมบอกเลยว่าอร่อยมากทุกคน ดูดิ อร่อยมาก อยู่ไม่ได้แล้ว ทำเองกินเอง อร่อยมากทุกคน สุดยอดมาก เนื้อเน้นๆครับทุกคนดู โอ้แล้วข้าวดีมากเลยหุงได้ดีมากเลยใส่น้ำพอดีเลยผม อร่อยมากลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย อร่อยมาก